สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำปลากุเลาเค็มเปรี้ยวกันค่ะ เลือกปลากุเลาไซส์ประมาณนี้นะคะ ประมาณไซส์เล็กค่ะ กิโลละ 75 บาทนะคะ หลังจากได้มาแล้วก็มาขอดเกล็ดควักไส้ล้างทำความสะอาดตัดเหงือกให้เรียบร้อยนะคะ ผึ่งให้สะเด็ดน้ำนิดนึงนะคะ วันนี้เราจะทำปลากุเลาสูตรเปรี้ยวที่แบบมีรสชาติเปรี้ยวขึ้นมาในตัวนะคะ จะทำง่ายแค่ไหนไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะนำปลาของเรามาบั้งก่อน ถ้าจะทำปลากุเลาเค็มนะคะ ก็ไม่ต้องบั้งก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาหมักเกลือค่ะ จะใช้เกลือแกงนะคะ หรือว่าเกลือที่เป็นเม็ดๆเนี่ยแหละค่ะ ปลา1กิโลนุชจะใช้เกลือประมาณ3ถุงเลยนะคะ ก็จะหมักให้ทั่วตัวปลา แล้วก็บีบบีบนวดนวดไปให้ทั่วตัวปลาให้เกลือซึมเข้าไปในตัวปลาเลยค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปแล้วนะคะ ปลาของเราก็จะซึมเกลือเข้าไปหมดแล้วนะคะ เกลือก็จะละลายหายไป และน้ำที่เคยอยู่ในตัวปลามันก็จะออกมาแบบนี้ และเนื้อปลาก็จะแน่นๆขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำไปทำให้ปลาเปรี้ยวกันค่ะ โดยวิธีทำให้ปลาเปรี้ยวนะคะ เราจะใส่เป็นข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วนะคะ จะช่วยดูดซับน้ำออกมาจากตัวปลาและมีส่วนทำให้ปลาเปรี้ยวค่ะ เพราะว่าข้าวคั่วทำมาจากข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวจะทำให้ปลาเปรี้ยวเมื่อผ่านระยะเวลาไปประมาณ 3-4 วันนะคะ โรยข้าวคั่วไปเยอะๆเลยนะคะ ทั้ง2ด้านตัวปลาเลย ให้ข้าวคั่วนั้นเคลือบปลาให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็บีบๆนวดๆ หลังจากนั้นก็เก็บใส่ถุงหรือในกล่องก็ได้ค่ะ ปิดฝาให้สนิทนะคะ ให้พ้นจากแมลงเก็บไว้นอกตู้เย็นนะคะ ในอุณหภูมิปกติเลยค่ะ ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องทำอะไรนะ เก็บไว้ในถุงในกล่องนั่นแหละค่ะ ในห้องเราเลยนะคะ ประมาณ 5-6 วันค่ะ รสชาติก็จะเปรี้ยวแล้วก็อร่อยด้วย กลิ่นหอมด้วยค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ ปลาก็จะออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้ค่ะ ข้าวคั่วจะคอยดูดซับน้ำ คือจะไม่มีน้ำเลยนะคะ ปลาจะมีลักษณะแห้งเลยนะคะแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาขูดข้าวคั่วออกนะคะ ขูดออกพอประมาณหรือจะไม่ขูดก็ได้นะ เอาอยากรู้ก็ฟังไปดูรายการเขาสิเขาก็บอกอยู่นะ
บอก
ขูดออกแล้วนะคะ เราก็จะนำไปทอด
ทุกทางอาจารย์ ขายก๋วยเตี๋ยวมา 20,000 อะไรเงี้ย
และพร้อมที่จะรับประทานค่ะ
อาจารย์ก็รู้เลยว่า ขายต้นทุนเท่านี้กำไรเท่านี้
วิธีทอดแนะนำให้ใช้ไฟแรงเลยนะคะ ไม่ต้องทาแป้ง หรือถ้าใครอยากทาก็ทาได้นะคะ จะได้ไม่ติดกระทะ ทอดไฟแรงไปเลยนะคะ นี่ค่ะจะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้เลย น่าทานไหมคะ